คริสติน่าภรรยา เอส กันตพงศ์เผยภาพคุณหมอผู้ช่วยชีวิตสามี ลั่นจะขอจดจำบุญคุณในความช่วยเหลือนี้ตลอดไป จากกรณีพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์วูบหมดสติกลางอีเวนต์ดีเบตเลือกตั้ง โดยขณะนี้อาการยังวิกฤตต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและดูอาการวันต่อวัน โดยก่อนหน้านี้คริสติน่าภรรยาของเอสได้เผยเกี่ยวกับอาการป่วยของสามีว่าตอนที่วูบหมดสติไปนั้นเอสหัวใจหยุดเต้นกระทันหันมีการทำ CPR จนกลับมาได้ขณะทางแพทย์ระบุว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบซึ่งตอนนี้เอสได้ออกจากห้อง ICU เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดคริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์ได้ออกมาโพสต์ภาพขอบคุณคุณหมอที่ช่วยชีวิตเอสวันที่วูบหมดสติในงานบิ๊กเดบาเต้ทางช่อง CS7 โพสต์นี้คิตตี้ได้เขียนข้อความว่าขอบคุณมากๆแก่คุณหมอวิศรุตที่มาพบกันเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นผู้ที่บังเอิญไปงานบิ๊กเดบาเต้ทางช่อง CS7 ที่อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์เมื่อสามีของฉันเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นกระทันหันคุณหมอวิศรุตเป็นแพทย์ฉุกเฉินในช่วงเวลานั้นและมีส่วนสำคัญในการช่วยชีวิตสามีของฉันเราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งและจะจดจำบุญคุณในความช่วยเหลือนี้ตลอดไป ซึ่งคงไม่มีคำขอบคุณใดที่จะเพียงพอต่อการช่วยเหลือในครั้งนี้